ทำไมช่วงฤดูหนาวหอยถึงไม่ค่อยโต แล้วก็ไม่ค่อยกินอาหารเลย มันผิดปกติหรือว่าบ่อของเรามีปัญหาไหมคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยหอยจะมีอาการหนึ่งเลย กินอาหารได้น้อยลง 2 จะไม่ค่อยขยับตัวจนบางคนเนี่ยแอบตกใจเลยค่ะว่าตุยหรือเปล่า 3 จะมีการผสมพันธุ์กันน้อยลงค่ะ อาจจะขยายออกไปโดยการที่จะไข่ 1-2 อาทิตย์ทีอาการเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวค่ะ ไม่ต้องตกใจ สาเหตุเนี่ยมาจากในช่วงนี้เนี่ยน้ำจะมีอุณหภูมิที่เย็นจัดหอยน้ำจืดเนี่ยจะไม่ค่อยชอบ ที่เขาอยู่นิ่งๆเนี่ยเพราะว่าเขารักษาอุณหภูมิในร่างกายเพราะว่าอุณหภูมิที่เย็นหรือต่ำเกินไปเนี่ยมันส่งผลต่อระบบเผาผลาญของน้องหอยทำให้เผาผลาญได้ช้าลงหอยก็เลยไม่ค่อยกินอาหาร การเจริญเติบโตก็จะช้ากว่าปกติ ยังมีผลในเรื่องของการผสมพันธุ์ของน้องหอยด้วย เพราะว่าหอยเนี่ยจะชอบผสมพันธุ์กันในช่วงอุณหภูมิน้ำปกติ ในช่วงฤดูหนาวน้ำเย็นลงเนี่ยมันก็จะสืบพันธุ์ช้าลงไปด้วย ไข่ที่ได้ก็อาจจะน้อยลงกว่าปกตินิดหน่อย ถ้าในบ่อธรรมชาติเองเนี่ยก็จะมีผลน้อยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบ่อบกเนี่ยเราก็ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิน้ำได้อยู่แล้ว วิธีแก้ไขเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราไม่มีระบบออกซิเจน เราก็เปิดระบบน้ำวนก็ได้ค่ะ ช่วยในช่วงอากาศที่เย็นจัด หรือบางคนบอกว่าเอาสแลนดำมาคุมไว้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะ เพื่อให้สัมผัสอุณหภูมิภายนอกน้อยที่สุด อันนี้เป็นวิธีแก้สำหรับหอยบางคนที่ไม่กินอาหารเลยเฉยๆนะคะ แต่ตามหลักเลยเนี่ยเราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ ให้เขาปรับตัวตามสภาพอากาศ เขาจะค่อยๆ ปรับตัวตามสภาพอากาศนี้เพื่อให้อยู่ได้เองค่ะ มันเป็นช่วงฤดูของเขา ไม่ต้องไปฝืนธรรมชาติเพื่อให้ปรับอุณหภูมิโดยเอาน้ำร้อนเนี่ยไปเทราดเขานะคะ เดี๋ยวผ่านพ้นช่วงนี้ไปหอยเขาก็จะปกตินะคะ ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามฟาร์มหอยตาหลีไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากสั่งพันธุ์หอยทักแชทมาได้เลยค่ะ